ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมคือพอดีมี เอฟ ซี นะครับส่งช่องมาในแฟนเพจนะอยู่ช่องหนึ่งนะผมนะ ดูผมก็น่าสนใจนะเป็นคลิปที่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องเกี่ยวกับทหารนะครับก็ เยอะเลยนะมีหลายสงครามเลยนะไม่ได้เกี่ยวกับรัสเซียยูเครนอย่างเดียวด้วยนะ มีแบบทั่วโลกเลยนะผมนะหลากหลายประเทศเลยนะผม ช่องเยเรเมียนะครับก็มีคลิปล่าสุดนะเป็นคลิป ของทหารยูเครนนะ ที่กำลังอยู่บนเรือนะผมนะ แล่นไปตามแม่น้ำเนี่ยนะก็เจอหน่วยรบพิเศษของรัสเซียนะซุ่มโจมตีนะผมนะแต่พวกเขาเนี่ยก็ รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดเลยนะผมนะในการซุ่มโจมตีรอบนี้คลิปไม่ได้ยาวมากนะแต่เป็นคลิปที่ไม่เคยดูนะวันนี้ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมอีกทหารอีกชุดหนึ่งนะครับที่นะครับปฏิบัตินะครับในแม่น้ำลำคลองเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับก็หน่วยเนี้ยเราไม่ค่อยได้เห็นมากนักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า มันไม่ได้มีคลิปมาให้เราดูบ่อยๆนะครับผมนะแต่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับผมนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ แต่ถามว่าทำไมผมต้องกอมาถึงตรงนี้นะครับเพราะว่าในช่องนี้นะในคลิปเนี้ย เขาได้ผสมของคลิปของอาซอฟที่ผมเคยทำลงไปแล้วนะผมผมจะไม่ได้แบบ ฉายให้ดูซ้ำนะครับผมนะ เราจะไปดูในคลิปที่เรายังไม่เคยดูเลยนะครับผมก็เลย กอมาถึงจุดนี้เลยนะครับผมนะ
What you clicked on the video for. If you've enjoyed the video so far, don't forget to like and subscribe and check out the Patreon link down below for loads of exclusive uncensored combat footage.
กดไลค์กด Subscribe นะครับ ผม อ่ะล่องเรือลงไปนะ
A group of Ukrainian special forces were on a dangerous combat.
ครับ หน่วยนี้ก็ หน่วยรบพิเศษของยูเครนปฏิบัติ
They were traveling downriver on a heavily armed boat when things took a turn for the worse.
ภารกิจนะครับ อันตรายนะครับผมนะ แม่น้ำบนเรือติดอาวุธ หนักนะครับผม
Unfortunately, a team of Russian special forces had set up an ambush along the side of the river, waiting for the Ukrainians to arrive.
ประมาณ หกเจ็ดคนนะ
As the boat came around the corner, the Russians opened up with overwhelming machine gun fire, tearing through the Ukrainians and fire, tearing through the Ukrainians and their boat.
เราจะเห็นว่ายูเครนค่อยๆ ชะลอชะลอแล้วก็มีคนนะฮะกระโดดลงน้ำไปนะ
As
อ่ะเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม
the boat came around the corner, the Russians opened up with overwhelming machine gun fire, tearing through the Ukrainians and their boat.
ในขณะที่เรือมา ถึงเนี่ยรัสเซียก็เปิดฉากได้โจมตีใส่เลยนะครับยิงใส่เลยคนที่อยู่บนเรือนะครับผมนะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนนะ
Multiple Ukrainian soldiers were hit in the opening moments of the engagement. Thankfully, those who weren't hit were able to return fire, somewhat suppressing the enemy, and the driver instantly reacted to the situation by backing the boat out of the ambush zone, likely saving the lives of everyone on board.
ทหารหลายนายถูกยิงนะครับ แต่ทหารของ รบพิเศษของยูเครนก็ไม่ ได้อยู่เฉยๆนะก็ยิงตอบโต้ด้วย นะครับ แต่ภาพมันค่อน ข้างที่จะ ชุลมุน วุ่นวายเหมือนกันนะ
Once they were out of the kill zone, everyone jumped into the water and made their way to land for cover. The wounded stayed in the shallow water near the boat, while those who could fight went farther inland and prepped a counter ambush in case the Russians made the terrible choice of pursuing them downriver.
Meanwhile, the team's medics quickly got to work patching up those who were wounded by the boat.
มันเป็น ภาพที่โดนยิงแล้วก็เรือก็ถอยหลังกลับแล้วก็กระโดดลงน้ำแล้วก็ขึ้นมาอยู่ฝั่งหนึ่งโอ้โหอันนี้คือรอยเลือดนี้ ก็สถานการณ์ไม่ได้แบบสู้ดีสักเท่าไหร่อะนะ โดนยิงคนที่อยู่บนเรือนะ เขาก็พยายามกระโดดลงมาแล้วก็ปฐมพยาบาลนะครับขึ้นฝั่ง
After them, and the team was able to quickly load back onto the boat
โชคดีที่ทหารรัสเซียไม่ได้ไล่ตามพวกเขานะและทีมก็สามารถขึ้นเรือกลับได้อย่างรวดเร็วนะ
and head back to base. The fate of the soldier with the camera is sadly unknown, but in the footage it doesn't look great. And it's honestly a miracle that any of them made it out of this ambush.
สภาพที่เห็นแล้วไม่น่าจะ สู้ดีนักเท่าไหร่นะ ก็ทหารชุดนี้ก็
Thank you guys for watching again.
สามารถรอดจากการ
Hit that like button and subscribe if you enjoyed it, and I'll see you guys in the next one.
ซุ่มโจมตีจากครั้งนี้ ได้โดย รอดอย่างปาฏิหาริย์นะดูแค่นี้มันอาจจะแบบว่า หลายคนอาจจะแบบ งงๆหน่อยนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
Clicked on the video
ก็ทหารของยูเครนเนี่ยนะเขาล่องเรือมานะครับแล้วก็โดนทหารของรัสเซียเนี่ยซุ่มโจมตีนะครับผมนะ
For. If you've enjoyed the video so far, don't forget to like and subscribe, and check out the Patreon link down below for loads of exclusive, uncensored combat footage.
อ่ะ เรามาดูใหม่อีกรอบ หนึ่งนะครับผม เขาล่องเรือไปอย่างนี้แหละ
A group of Ukrainian special forces were on a dangerous combat mission in Kreminna.
ตามแม่น้ำต่างๆนะ ฮะ
They were traveling downriver on a heavily armed boat when things took a turn for the worse.
เรียกว่ากำลังรบพิเศษ อืม ของ ยูเครนนะ
Unfortunately, a team of Russian special forces had set up an ambush along the side of the river, waiting for the Ukrainians to arrive.
เสียงเรือมันน่าจะ ดังน่าดู
As the boat came around the corner, the Russians opened up with overwhelming machine gun fire, tearing through the Ukrainians and their boat.
วันนี้เขายิง เขายิงมาจากด้านหน้านะ
Multiple Ukrainian soldiers were hit in the opening moments of the engagement. Thankfully, those who weren't hit were able to return fire, somewhat suppressing the enemy, and the driver instantly reacted to the situation by backing the boat out of the ambush zone, likely saving the lives of everyone on board. Once they were out of the kill zone, everyone jumped into the water and made their way to land for cover.
ถ้ารอให้เรือเนี่ยแล่นลง ไปแบบอยู่ในที่ที่มันแบบว่าไม่สามารถแบบ
The wounded stayed in the shallow water near the boat, while those who could fight went farther inland and prepped a counter ambush in case the Russians made the terrible choice of pursuing them downriver.
ถอยหลังกลับได้ เนี่ย ผมว่าทหารยูเครนชุด นี้อาจจะตายหมดเลยนะ แต่ใน ภาพที่ผมดูเนี่ยเหมือนว่า เขายิงมา ไกลนะครับ ยิงมาแบบยังไม่ถึงอ่ะเออ
Meanwhile, the team's medics quickly got to work patching up those who were wounded by the boat.
แต่มองอีกมุมนึง อาจจะกลับกันก็ได้นะถ้าแล่นลงไปถ้าเรือมันแล่นไปแบบอยู่ตรงไอ้นี่ระหว่างหน้าเนี่ยก็อาจจะโดนทหารยูเครนยิงใส่เหมือนกันนะ ก็มีความเสี่ยงได้ทั้งสองฝ่ายนะอันนี้เขายิงจากไกลนะเดี๋ยวทหารยูเครนก็ถอยกลับได้นะ อืม เขาก็เลยรอดอย่างหวุดหวิดเลยนะ ก็มีคนได้รับบาดเจ็บหลายนายอยู่นะดูจากสถานการณ์แล้วก็
Thankfully, the Russians didn't chase after them, and the team was able to quickly load back onto the boat.
แต่ผมว่าเขาว่า แต่ผมว่านะเขาน่าจะเห็นอยู่แล้วอะเพราะว่าเขาขับ
But on to what you clicked on the video for.
เพราะเขา แล่นเรือมาค่อนข้าง เร็วอยู่นะ
If you've enjoyed the video so far, don't forget to like and subscribe, and check out the Patreon link down below for loads of exclusive, uncensored combat footage.
แล้วเขา ก็ เริ่มไปหยุดอยู่แบบ ค่อยๆอ่ะ
A group of Ukrainian special forces were on a dangerous combat mission in Kreminna.
ก่อนที่จะโดนยิงอ่ะ นะถ้าให้ผมดูแล้วก็
They were traveling down turn for the worse.
เขาน่าจะ เห็นความผิดปกติ
Unfortunately, a team of Russian special forces had set up an ambush along the side of the river,
อยู่ข้างหน้า นะ แล้วเขาก็ เตรียมพร้อมนะ แล้วก็โดนทหารรบ พิเศษของรัสเซีย
waiting for the Ukrainians to arrive.
ซุ่มโจมตี ใส่นะ
As the boat came around the corner, the Russians opened up with overwhelming machine gun fire, tearing through the Ukrainians and their boat.
คนที่อยู่บนเรือนะ มันเป็นภาพที่ ผม ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคลิปนี้ นะ คลิปคลิปทหารอยู่บนเรือโดนยิงนะ แต่ทหารยูเครนหลายนายเขาก็พยายามที่จะสู้นะ แต่มีคนกระโดดลงน้ำไปแล้วด้วยนะ อืม
Multiple Ukrainian soldiers were hit in the opening moments of the engagement.
ทหาร ยูเครนหลายนายถูกยิงช่วงเริ่มต้นของการสู้รบ นะ
Thankfully, those who weren't hit were able to return fire, somewhat suppressing the enemy, and the driver instantly reacted to the situation by backing the boat out of the ambush zone,
โชคดี ที่ทหารที่ไม่ได้โดน ยิงสามารถตอบโต้ได้นะ ทำให้ศัตรูสงบลงได้ใน ในระดับหนึ่ง นะ คนขับตอบ สนองต่อสถานการณ์ได้ทันที การถอย เรือออกจากจุดซุ่มโจมตี
likely saving the lives of everyone on board.
น่าจะช่วยชีวิตคน บนเรือได้หลายคน
Once they were out of the kill zone, everyone jumped into the water and made their way to land for cover.
นะครับ เมื่อออกจากจุดสังหาร แล้วทุกคน ก็กระโดดลงน้ำนะครับ มุ่งหน้าไป
The wounded stayed in the shallow water near the boat, while those who could prepped a counter ambush in case the Russians made the terrible choice of pursuing them down and prepped the shallow water near the boat, while those who could fight went farther inland and prepped a counter ambush in case the Russians made the terrible choice of pursuing them downriver.
อีกฝั่งหนึ่งเพื่อ หลบภัย แล้วก็ผู้ บาดเจ็บนะครับ ในขณะที่ผู้ที่สู้ได้ก็สู้ไป นะครับ อืม ตัดสินใจเลวร้าย การไล่ตามของพวกเขาได้ลง
Meanwhile, the team's medics quickly got to work patching up those who were wounded by the boat.
ไปตามแม่น้ำในขณะเดียวกัน ทีม แพทย์รีบ เข้ารักษาผู้ได้รับบาดเจ็บจากเรือนะครับผม อืม อันนี้ก็เป็นการบรรยายนะครับ อืม เขาบอกว่าโชคดีด้วยนะที่ทหารรัสเซียชุดนั้นไม่ได้แบบตามมาซ้ำอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีคนที่ไม่ได้รับบาดเจ็บจากการซุ่มโจมตีครั้งนี้ ยิงนะครับ ทำให้ทหารรัสเซียเนี่ยครับ
Thankfully, the Russians didn't chase after them, and the team was able to quickly load back onto the boat
ก็ หยุดยิงไปสงบลงนะครับ และทีมก็สามารถขึ้นเรือกลับได้อย่างรวดเร็วนะ
and head back to base. The fate of the soldier with the camera is sadly unknown, but judging from the footage, it doesn't look great.
อืม พอเขาลง ฝั่งเสร็จปุ๊บเขาก็ขึ้นเรือกลับเหมือนเดิมนะ
And it's honestly a miracle that any of them made it out of this ambush alive.
พูดได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ ที่ทหารคนใดคน หนึ่งก็สามารถหลบหนี
Thank you guys for watching again.
จากการซุ่มโจมตีครั้งนี้ได้
Hit that like button and subscribe if you enjoyed it, and I'll see you guys in the next one.
อย่างปลอดภัยขอบคุณนะ ที่ติดตามรับชมนะ กดไลค์กด Subscribe นะครับผมนะ ก็เป็นคลิปไม่ได้เห็นบ่อยๆสักเท่าไหร่นะ แต่คลิปก็เพิ่งลงมาเมื่อไม่นานเท่าไหร่นะ สามวันที่แล้วนะ เออ